สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะ ตอนนี้นางก็อยู่ที่บ้านขะเหมาพูแมวเมืองคงแขวงจำปาสัก <laughs> ซึ่งวันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านขะเหมาพูแมวและบ้านห้วยหลวงเนาะช่วงเดือน6ฝนตกปล่อยๆตอนนี้ตามไร่นาก็เริ่มมีน้ำแหน่เด้อเนาะ ฝนตกเดือน6นี่เห็ดเผาะก็ได้เกิดแหล้วเนาะ ได้ข่าวว่าเห็ดเผาะปีนี้กิโลละ400,000กีบเนาะช่วงหัวปีของเห็ดเผาะเลยบ่หาญกินดอกข้อย
แพ้บ่
จะคือดีแต่ว่า
เอาบ่
เอาแล้ว
ไปเลย มาขึ้นไป
ลุงเพิ่นลืมของ
ไปบ่ได้หลงชื่อลงชื่อเป็นบ่ได้อ่ะ
ไปบ่
ไปเด้อไปเต้ไปไป
เดี๋ยวหยุดบ้านขะเหมาพูแมวเนาะพี่น้อง
ไปเก็บเรือเลย
หลังเฮ็ดใหม่อยู่ข้าง
ไม่รถเนี่ยคือใส่แรงแต่เด็กสองบ่เด็กสามก็บ่ได้
ไปคือการจับเขาแห้งนี่
หลังเฮ็ดใหม่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือแบบเป็น
เด้งแห้งจับยัง
บ่ได้อีหลีติ
เพื่อน เพื่อนของนางเองเนาะตอนนี้เพิ่นทำงานอยู่ฝั่งไทยคาดว่าปีหน้าน่าจะได้ขึ้นเนาะ
เจ้าเด้งคอยก็ได้อันนั้นคอยไป คอย รถขนาดนั้น ที่ไปพูดมันไปต้องการหาไป ทีนี้ยังไม่อยาก
สนุก
เริ่มแตกเลยเด้ถนน เอามันเดี๋ยวมันหัก
หลังนี่ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนนางคือกันเนาะป้าหลังบักใหญ่งามเป็นงามเลย
โอ้มาเทือนงามแถวะเนี่ย
แล้วว่าหลังบักใหญ่จ้ะส่วนหลังนี่ก็เป็นเพื่อนของนางคือกันเนาะกลับมาอยู่บ้านแล้วตอนนี้แต่ก่อนเพิ่นกลับไปทำงานไทยคือกันเฮ้ยอยู่บ่มีแต่เล็กน้อยเพื่อนสลาเนาะ
มันแบบว่าโอ้นี่บอกก็เฮ็ดใหม่
คอยลงไปเบิ่งหาจับมือ
เสะ
จับมือ
นี่เนาะครัวขาม
แบกลูกแบก มันจะสิแข็งแห้ง กินอย่างนี้
อ๋อ
ถ้ารถแสดงบ่มีแล้วซ้อมันหรอก
เจ็บแล้วทำนา เจ้าเฮ็ดเองบ่พ่อ
โอ้
ปกติมันต้องมีโศกน้ำมาเดียวบางทีของบางเนี่ยมันจะมีหยังอะซ้ำประมาณปุ่มมือหนึ่งนี่ มันจังหน่อย แม่น
ฮะ
แอปเปิล
เบื้องบ่
เออ
นี่ก็เป็นท่าบัก บ้านห้างขะเมาเนาะข้ามไปเมืองแสน
ว่า
<laughs> มื้อคืนนี่ฝนตก พี่น้องเอ้ยน้ำแถวเขต
ปล่อยไหลปล่อยไหลน้ำเต็มไหล
บ้านนางหัน เต็มเลย เต็มไหนาเนาะแต่แถวนี้
ว่ามันแข็งไม่พูดว่า
น่าสิตกบ่ค่อยแห้งจังบ่เห็นน้ำ
ก็เลิกแล้วมั้งเนาะ
แข็งมันปื้
ลงไฟฟ้าแล้วว่า <laughs> รูปรถ
ท่านทางใหม่ คือไป
ว่า
ทีนี้ว่าก็คอย มันจะหมดเลย
ไปไป